จัดระบบระเบียบเว็บไซต์และแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนเพื่อสะดวกต่อการใช้งานครูทุกคนทำได้ ไปเรียนรู้ด้วยกันในคลิปนี้ครับ Symbaloo เว็บไซต์ดีๆ ที่สะดวกต่อนักเรียนและดีต่อใจของคุณครูนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT SHARED นะครับ หลายๆท่านอาจจะคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ ในเรื่องของ spatial.io หรือว่าโลกเสมือนจริง ห้องเรียนเสมือนจริงนะครับ แต่วันนี้นะครับตั้งใจจะเบรก นะครับเบรกแตะเบรกนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของห้องเรียนเสมือนจริง ขอยกมาทำคลิปสบายๆที่เป็นประโยชน์สักหนึ่งคลิปนะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า symbaloo.com นะครับ มีคุณครูหลายท่านนะครับที่ส่งคำถามเข้ามาแล้วก็สนใจนะครับ เกี่ยวกับการ จัดระบบแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะครับ คุณครูก็ถามมาว่านอกเหนือจาก Google Site เนี่ยมีเว็บไซต์อะไรอีกบ้างที่เป็นศูนย์รวมนะครับ แหล่งเรียนรู้ที่คุณครูสามารถนำสื่อการสอนนำเกมการสอนนำแหล่งเรียนรู้นำเอกสารประกอบการสอนมาจัดระบบระเบียบได้ หนึ่งในนั้นนะครับคำตอบก็คือ symbaloo.com ที่เราจะเรียนรู้กันในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า Symbaloo เนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างและใช้งานยังไงนะครับ ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามก่อนฝากกด Subscribe ด้วย ฝากกดกระดิ่งนะเด้อไปเรียนรู้กันต่อเลย โอเคครับอันดับแรกเลยนะครับ ทุกท่านก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ symbaloo.com นะครับ www.symbaloo.com นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้าแรกของเว็บไซต์เป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นหน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้ ซึ่งจะคล้ายๆกับนะครับเป็น แคตตาล็อกนะครับของเว็บไซต์ที่ถูกจัดไว้อย่างเป็นระบบระเบียบนะครับ ซึ่งจะขออนุญาตไม่พูดลงรายละเอียดมากก็แล้วกันนะครับ เราจะไปสู่ขั้นตอนของการสมัครสมาชิกกันเลยครับ เชื่อว่าทุกท่านคงจะอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเว็บไซต์ symbaloo.com เนี่ยสมัครสมาชิกฟรีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะครับ อันดับแรกเลยผมลองกดตรงธงตรงนี้นะ เพื่อที่จะดูนะครับว่ามีภาษาไทยหรือเปล่านะครับ โอเค ช่วยผมดูหน่อยนะครับ ว่ามีหรือไม่มี โอเคนะครับ ถ้าเกิดสายตายังดีอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นว่าไม่มีภาษาไทยนะครับ เราจะใช้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ แต่จะบอกว่าเว็บไซต์นี้สามารถที่จะ ปรับประยุกต์ใช้ได้กับทุกรายวิชาแล้วก็ทุกเนื้อหาทุกระดับชั้นเลยนะครับ การสมัครสมาชิกเราจะกดไปที่ปุ่ม Sign up ครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็จะเจออยู่ทั้งหมด 3 อันด้วยกันนะครับ อันแรกคือ Personal นะครับ ก็คือแบบฟรีนั่นเองนะครับ อยู่ซ้ายมือสุดตรงนี้ที่เป็นรูปดาวนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นแบบ Teacher จะเป็นแบบ Pro ที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น School and District เนี่ยนะครับ หรือว่าเขตพื้นที่การศึกษาหรือว่าโรงเรียนเนี่ยก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเช่นกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะสมัครสมาชิกเราจะเลือกไปในส่วนของ Personal นะครับ แล้วก็กด Get Started หนึ่งครั้ง หลังจากที่เรากด Get Started แล้วนะครับ การสมัครสมาชิกจะมีอยู่ทั้งหมด 3 วิธีการด้วยกัน วิธีการที่ 1 คือการเข้าระบบด้วย Facebook วิธีการที่ 2 คือการเข้าระบบด้วย Google หรือ Gmail นะครับ และวิธีการที่ 3 คือการกรอกข้อมูลเองตรงนี้ ผมจะขออนุญาตเลือกเป็นในส่วนของ Google กันแล้วกันนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำการเลือกอีเมลของตนเองนะครับ เมื่อเราเลือกอีเมลแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการสมัครสมาชิกให้กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถามว่าเราต้องการที่จะใช้นะครับ อันนี้นะครับเพื่ออะไรนะครับ ถ้างั้นผมจะขอเลือกเป็น Personal ก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้แล้วก็กดกากบาท อันนี้เป็นขั้นตอนของการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราสมัครแล้วเนี่ยนะครับ จะขึ้นชื่อของเราตรงนี้แล้วก็จะเป็นรูปกล่องจดหมายที่มีเลข1นะครับ ขึ้นมาแจ้งเตือนว่าในกล่องจดหมายหรือว่า Messenger ของเราเนี่ยมีข้อมูลนะครับ หรือว่ามีข้อความนะครับที่ส่งเข้ามาถึงจากเว็บไซต์นะครับ โอเค หลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้ว เราลองไปใช้งานแล้วก็ทดลองสร้างกันครับ โอเคครับ วิธีใช้งานก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะครับ อันดับแรกเลยอยากให้ทุกท่านมองตรงนี้นะครับว่าค่าตั้งต้นหรือค่า default ที่เว็บไซต์มีมาให้เนี่ยก็จะมีแท็บเมนู Home มีแท็บเมนู Education มีแท็บ EDU Game นะครับ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะลบทิ้งได้ เราสามารถที่จะลบทิ้งได้ แต่ถ้าเกิดให้แนะนำนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งลบนะครับ อย่าเพิ่งลบ อยากให้ลองกดเข้าเว็บไซต์ต่างๆ เหล่านี้ให้ครบก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะเจอเว็บไซต์ที่เป็นประโยชน์แล้วก็ตามหาอยู่นะครับ ซึ่งหลายเว็บไซต์ก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ อย่างเช่น ClassDojo อย่างเช่น Khan Academy อย่างเช่น code.org นะครับ อันนี้เป็นอันที่ระบบหรือว่าเว็บไซต์เนี่ยมีมาให้ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากสร้างเองครับ ให้เราสังเกตที่เครื่องหมายบวกนะครับ เมื่อเรานำเมาส์ไปวางจะขึ้นคำว่า new web mix กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีให้เราเนี่ยกรอก name นะครับ หรือว่าชื่อที่เราต้องการจะตั้งนะครับ ในที่นี้ผมตั้งเป็น TDS Mix นะครับ แล้วก็กดปุ่ม add หนึ่งครั้ง หลังจากที่กดปุ่ม add แล้วนะครับ เราก็จะเจอนะครับในลักษณะแบบนี้เลยใช้งานง่ายมากๆนะครับ พื้นที่ว่างที่เห็นตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกท่านสามารถนำเว็บไซต์นะครับนำลิงก์ของรูปภาพนำลิงก์ของวิดีโอนำลิงก์ของไฟล์เอกสารที่แชร์จาก Google Drive Dropbox อื่นๆนะครับ มาแปะเพื่อจัดระบบระเบียบตรงนี้ได้เลยนะครับ
A few moments later.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองสร้างกันสัก 2-3 อันนะครับ 2-3 เว็บไซต์นะ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะไปที่มุมบนซ้ายสุดนะครับ มุมบนซ้ายนะครับ เมื่อเรานำเมาส์ไปวางจะขึ้นภาษาอังกฤษคำว่า add a new tile here นะครับ ให้เรากดคลิกหนึ่งครั้ง เมื่อเรากดคลิกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ก็จะเจอกับนะครับคำภาษาอังกฤษคำว่า add tile to webmix นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นคล้ายๆช่องค้นหานะครับ เราสามารถนะครับพิมพ์ค้นหาตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดจะให้แนะนำนะครับ และง่ายที่สุดคือการนำ URL หรือที่อยู่ของเว็บไซต์มาค้นหาจะดีกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เว็บไซต์แรกผมจะลองนำเว็บไซต์ ABCYA นะครับเข้ามานะครับ ABCYA ตรงนี้ ก็จะเจอกับผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์หรือว่า result เนี่ยขึ้นมาตรงนี้เป็น top result แล้วก็มีทางเลือกอื่นๆ ให้เราเลือกอีกมากมายตรงนี้นะครับ เนี่ยครับขึ้นมาตรงนี้ เวลาที่เราต้องการจะเลือกนะครับ เราสามารถกดคลิกที่ไอคอนนั้นๆได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะลองเลือกไอคอนอันนี้นะครับ เลือกไอคอนอันนี้ก็กดคลิกหนึ่งครั้งได้เลยปึ๊บนะครับ ก็จะเข้ามาแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเวลาเราลองกดคลิกนะครับปึ๊บมันก็จะเปิดเข้าไปที่เว็บไซต์ที่เราทำการใส่ลิงก์ไว้ง่ายไหมครับโอเค ลองใส่เพิ่มดูนะครับ ผมจะกด add เพิ่มนะครับ แล้วก็นำมาใส่นะครับ อันนี้เป็น code.org นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ เราสามารถเลือกได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการเลือกเองนะครับ เราสามารถที่จะกดแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ที่รูปจานสีตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะมีให้เราให้แก้ไขลิงก์นะครับ มีการให้แก้ไขสี มีการให้แก้ไขไอคอนต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะลองเลือกอันนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ถ้าเกิดเราดับเบิลคลิกเนี่ย มันก็จะเป็นการที่เราจะสามารถอัปโหลดรูปภาพเข้ามาได้เองด้วยนะครับ ขออนุญาตกดกากบาทก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาใส่รูปภาพในอันต่อไปนะครับ ตรงนี้เราจะใส่เป็นอะไรนะครับ ลองใส่เป็นภาษาไทยได้ไหมนะครับ เรียนรู้ coding นะครับ ผมจะลองใส่คำว่า coding ดูนะครับ นี่เลยนะครับ ได้ไหม แล้วก็กดกากบาทง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นเป็นชื่อเล็กๆ เป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับ โอเค เพิ่มต่อนะครับ อันนี้ลองไม่ใช่เว็บไซต์บ้างนะครับ แต่เป็นลิงก์นะครับ ช่อง YouTube นะครับ ที่คุณครูและนักการศึกษาทั่วจักรวาล ควรที่จะไปกดติดตามนะครับ หลายๆท่านบอกเอ้ยโฆษณาช่องตัวเองแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าถ้าเกิดไม่ได้เป็นเว็บไซต์ที่ มีคนรู้จักนะครับ หรือว่าเป็นลิงก์เฉพาะที่คุณครูสร้างเองเนี่ย มันจะไม่มีนะครับไอคอนขึ้นมาให้เลือกตรงนี้ แต่จะเป็นไอคอนของเว็บไซต์นั้นๆ ตรงนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่าเราสามารถที่จะ ทำการกดเลือกเลยก็ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดเรากด ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิก ก็จะไปที่เว็บไซต์นั้นๆเลย แต่ถ้าเกิดเราต้องการแก้ไขนะครับ เราสามารถลากทำแบบนี้ได้นะครับ มันสามารถลากไปลากมาตรงนี้ได้ แล้วเมื่อเราลากนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้จากเดิมที่มันอยู่นิ่งๆเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ เราสามารถลากมาวางใส่ได้ เช่น ลากมาที่ setting ลากมาที่ share ลากมาที่ remove นะครับ อย่างเช่นผมจะลอง remove อันที่ 1 ทิ้ง นี่นะครับ มันก็จะเป็นการลบทิ้งไปเลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย หรือว่าถ้าเกิดต้องการจะ setting หรือตั้งค่าลองกดดูนะครับ นี่นะครับก็จะ มีให้เราเนี่ยลองสามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ผมจะลองใส่นะครับเป็น ช่อง YouTube TDS นะครับ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนไอคอนก็ได้นะครับ ตรงนี้เลือกไอคอนได้ด้วย เห็นไหมครับ หรือถ้าเกิดไม่อยากเลือกเมื่อกี้นะครับ เราสามารถอัปโหลดเองก็ได้ตรงนี้ เราจะลองอัปโหลดเองนะครับ ที่ลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้จะเขียนว่า upload an image from your computer นะครับ กดเลย ก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กดตรงกลางอีกหนึ่งครั้งนะครับ หรือจะลากรูปภาพมาวางใส่ตรงนี้ก็ได้นะ ผมจะกดนะครับ แล้วก็ทำการเลือกรูปภาพเข้ามา พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ รูปภาพก็จะมาปรากฏแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดอัปเดต ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้กดกากบาทนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็นรูปภาพที่เราอัปโหลดเข้ามาเลย ลองอีกสักอันหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะลองนำไฟล์ที่อยู่ใน Google Drive มานะครับ มาใส่แบบนี้เลย แล้วก็วางนะครับ ซึ่งก็จะขึ้นเป็นรูปภาพนะครับ หรือว่าไอคอนที่ปรากฏขึ้นมาตรงนี้ มันมีให้เราเลือกด้วยนะครับ พอดีว่าที่ผมจะนำมาแชร์เนี่ยมันเป็นไฟล์ที่อยู่ใน Google Sheet เพราะฉะนั้นผมจะเลือกอันนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้โดยการกด Setting นะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นผังความก้าวหน้า ผังความก้าวหน้านะครับ แล้วก็กดกากบาท เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเมื่อเราจัดระบบระเบียบเว็บไซต์ต่างๆ แหล่งเรียนรู้ต่างๆ ให้กับนักเรียนเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะแชร์ลิงก์ให้กับนักเรียนได้ยังไง ไปดูกันต่อครับ การแชร์นะครับเราแชร์ให้นักเรียนเนี่ยง่ายมากๆนะครับกระพริบตาครั้งเดียวยังง่ายกว่าเลยนะครับผมวิธีการก็ไม่ยากนะครับจะเห็นเมนูที่เขียนว่า setting share remove นะครับให้เรากดไปที่แชร์นะครับแล้วการแชร์สามารถทำได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการแชร์ด้วยลิงก์การแชร์ด้วยอีเมล Facebook Twitter LinkedIn Google Classroom นะครับแต่ในที่นี้นะครับผมแนะนำง่ายสุดเลยนะครับก็คือการ Copy to Clipboard ก็คือการแชร์ด้วยลิงก์นะครับหรือว่ารูปโซ่ตรงนี้กดคลิกหนึ่งครั้ง แล้วคุณครูก็ส่งอันนี้ละครับไปให้กับนักเรียนหรือจะแปะไว้ใน Facebook กลุ่มปิดส่งไปใน LINE บันทึกเป็นโน้ตก็ได้ และเมื่อนักเรียนเข้านะครับนักเรียนก็จะเจอกับสิ่งที่คุณครูรวบรวมไว้แล้วตรงนี้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็นเกมเป็นสื่อการสอนเป็นผังความก้าวหน้าเป็นแหล่งเรียนรู้ต่างๆเจ๋งไหมครับ ไม่ต้องสร้างเว็บไซต์แต่เราสามารถทำแบบนี้ได้ง่ายๆเพียงแค่ส่งลิงก์ไปให้กับนักเรียนลิงก์เดียวและเมื่อคุณครูต้องการจะแก้ไขเพิ่มเติมก็กลับมาแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของตัวเองตรงนี้และเมื่อคุณครูแก้ไขเพิ่มเติมอะไรนะครับมันก็จะไปอัปเดตในหน้าจอของนักเรียนในทุกๆครั้งนะครับและนี่ก็คือความยอดเยี่ยมทั้งหมดของเว็บไซต์ symbaloo.com นะครับเป็นยังไงครับเจ๋งไหมครับผม คลิปนี้ต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ด้วยแล้วถ้าเกิดอยากให้ทำเพิ่มเติมหรือใช้เว็บไซต์ Symbaloo แล้วมีปัญหาก็คอมเมนต์มาพูดคุยที่ล่างคลิปนี้ได้หรือจะทักไปที่ inbox ของเพจ Facebook TEACHDENT SHARED ได้นะครับยินดีครับผม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT SHARED ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเราจะกลับไปที่เส้นทางเดิมของเรานั่นก็คือเว็บไซต์ spatial.io ไปเดินทางกันให้จบเหลือตอนที่ 4 และตอนที่ 5 ตามที่ได้ออกแบบเอาไว้นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆที่คุณครูหลายท่านสนใจแล้วก็บอกว่าเป็นประโยชน์นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ในตอนที่ 1 2 3 เกี่ยวกับการสร้างโลกเสมือนจริงหรือว่าห้องเรียนเสมือนจริงด้วยเว็บไซต์ spatial.io นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากสวีดัสสวัสดีครับ